เอ่อทุกคนสังเกตไหมครับว่าเสียงแตรตอนต้นคลิปเนี่ยเสียงแปลกๆนะฮะเอ๊ะนั่นเสียงแตรหรือเสียงน้องนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็คลิปนี้เนี่ยก็ออกมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าแอดมานั่งอ่านคอมเมนต์ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันขำๆนะฮะก็จะเห็นได้ว่าเป็นเบื้องหลังเนาะน้องมุกนะฮะน้องมุกกับ Honda Icon นะฮะโอ้โห ตอนแรกก็หลายๆคนก็ไปพูดว่าเป็น Honda Wave กันใช่ไหมในช่วงแรกเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยนี่คือ Honda Icon นะฮะก็เป็นรถขนาดเล็กนะฮะคือจะบอกว่าน้องน่ารักมากนะฮะแล้วก็เสียงแตรเนี่ยดังลั่นเลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เสียงแตรแต่เป็นเสียงน้องนะครับ ก็เอ็นดูนะฮะเราก็มานั่งอ่านคอมเมนต์กันนะครับในเพจที่เอาคลิปของน้องมาลงเนาะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยราคาจะขึ้นหรือเปล่า ที่บ้านผมมีอยู่หลายคันเลยนะฮะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยหน้าตาน้องเนี่ยทำไมดู happy ขนาดนี้นะ บางคนก็บอกว่าผมนะคิดว่าต้องมีการเอารถคันนี้ออกมาประมูลแน่ๆเลย ซึ่งถ้ามีการประมูลแอดว่าน่าจะหลายตังค์นะฮะบางคนก็มาแซวว่านี่มันน้องป๊อกแป๊กนี่ <laughs> เออคือแบบว่า ตลกมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยราคาขึ้นหรือยังรถรุ่นนี้ บางคนก็บอกว่าอนาคตเนี่ย Honda อาจจะเอารุ่นนี้กลับมาขายอีกครั้งนะ เป็น Limited Edition แล้วก็ให้ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็พูดกันไปไกลอะนะครับเนาะซึ่งแน่นอนนะฮะคำนี้ใช้ได้เลยมีคนคอมเมนต์ว่าบ้านๆแต่ระดับโลกสวยน่ารักที่สุด เอ้ย อันนี้เรื่องจริงคือแบบว่าดูง่ายๆมากเลยอะแต่ระดับโลกอะ <laughs> ไม่ใช่คนธรรมดาระดับโลกเลยนะ แต่ว่าแบบดูบ้านๆสบายๆชิลๆใช่ไหมก็คือทุกคนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันแนวแบบ สนุกสนานเฮฮาอะไรประมาณนี้เนาะคือจะบอกว่าน้องก็สร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนมากๆเลยนะครับ กับคลิปคลิปนี้แล้วก็ มีการถูกพูดถึงแล้วก็ไวรัลไปทั่วจริงๆอ่ะส่วนตัวแอดรู้สึกว่าน้องน่ารักมากนะครับ แล้วก็ทุ่มเทในการทำงานมากๆเลยนะฮะ เอาจริงๆ คือน้องอาจจะไม่ได้ขี่มอไซค์แบบนี้เป็นประจำใช่ไหมแอดว่าถ้าคนที่ไม่ได้ขับประจำเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมอีกอย่างมันก็แสดงเห็นถึงความทุ่มเทนะฮะว่าน้องแบบขับเองลุยเองอะไรแบบนี้เลย เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยถามว่าฉากนี้ถ้าจะแบบใช้ stunt หรือใช้เอฟเฟกต์ในการช่วยทำซีจง ซี จี เนี่ยแอดว่าทำได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าหนังเขาก็ระดับโลกอะเนาะแต่ว่าน้องมุกนะฮะก็บอกว่าไม่เป็นไรหนูลุยเองเลยนะฮะก็อย่างที่เห็นนี่แหละ ก็เลยออกมาเป็นแบบว่ามีเสียงแตรตอนต้นคลิปนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เสียงแตรเสียงน้องนั่นแหละ เออก็แซวกันไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุ่มเทให้กับงานจริงๆนะฮะ แล้วก็ให้เกิดฉากเบื้องหลังแบบนี้ออกมาให้เราได้ดูกัน คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักอะแอดชอบมากๆเลยก็เลยเอามาเล่าเอามาแบบอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ้านๆแต่ระดับโลกของจริง สวัสดีครับทุกคน